ขอต้อนรับเข้าสู่หน่วยที่ สิบสอง นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่าของผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของชุดวิชา สองหกศูนย์ศูนย์หนึ่ง ธรรมชาติและพัฒนาการของผู้สูงอายุ ก็ หวังว่านักศึกษาทุกคนนะคะ คงพร้อมที่จะรับนะคะข้อมูลนะคะ องค์ความรู้สำคัญนะคะของหน่วยที่ สิบสอง เพื่อให้สามารถที่จะทำความเข้าใจนะคะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่า แล้วก็สามารถที่จะส่งเสริมนะคะ จัดกิจกรรมที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่าสำหรับผู้สูงอายุค่ะ วันนี้นะคะดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุวิธิดาจรุงเกียรติกุลนะคะผู้เขียนหน่วยจะขอมาเล่านะคะรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลนะคะเนื้อหาของหน่วยที่ สิบสอง การดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่าของผู้สูงอายุค่ะ หน่วยที่ สิบสอง การดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่าของผู้สูงอายุ นักศึกษาน่าจะเห็นสไลด์กันชัดเจนนะคะหน่วยที่ สิบสอง นี้จะแบ่งเนื้อหาออกเป็น สอง ตอนนะคะ ได้แก่การดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่าของผู้สูงอายุ แล้วก็เรื่องของการส่งเสริมการดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่าของผู้สูงอายุนะคะ โดยแบ่งวัตถุประสงค์นะคะของหน่วยเป็น หก ข้อด้วยกันนะคะ เรื่องแรกก็คือว่าสามารถที่จะอธิบายความหมายนะคะของการดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่า ข้อ สอง ก็คือระบุเป้าหมายนะคะของการพัฒนาคุณภาพชีวิตและคุณค่าของผู้สูงอายุในประเทศไทยวัตถุประสงค์ข้อ สาม ก็คือสามารถที่จะระบุปัจจัยนะคะที่จะมาช่วยส่งเสริมให้ผู้สูงอายุสามารถดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่า วัตถุประสงค์ข้อที่สี่นะคะก็คืออธิบายหลักการออกแบบกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างการดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่าของผู้สูงอายุ แล้วก็วัตถุประสงค์ข้อที่ห้าก็คือยกตัวอย่างแนวทางในการส่งเสริมการดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่าของผู้สูงอายุ วัตถุประสงค์ของหน่วยข้อสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องของการยกตัวอย่างวิธีการส่งเสริมการดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่าค่ะ ตอนที่ สองจุดหนึ่ง นะคะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่าของผู้สูงอายุ ในตอนนี้เนี่ยนะคะจะแบ่งวัตถุประสงค์ออกเป็นสามข้อด้วยกันนะคะ ก็คือเรื่องของความหมายนะคะ เป้าหมาย แล้วก็ปัจจัยที่ช่วยให้ผู้สูงดำรงผู้สูงอายุดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่ามาดูเรื่องแรกกันเลยนะคะ ความหมายของการดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่าเนี่ย นักศึกษาอาจจะเข้าใจเนาะจากคำจำกัดความอยู่แล้วนะคะว่า ชีวิตที่มีคุณค่าเนี่ยก็คือทั้งต่อตัวเองนะคะแล้วก็ต่อสังคม ซึ่งในที่นี้การดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่าของผู้สูงอายุเนี่ยก็หมายถึงการที่ผู้สูงอายุนะคะสามารถเห็นคุณค่าในตัวเอง รวมถึงสามารถ ใช้ศักยภาพภายในตัวเองในการขับเคลื่อนนะคะการพัฒนาสังคมและก็เศรษฐกิจ ส่วนเป้าหมายของการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะแล้วก็คุณค่าของผู้สูงอายุ โดยเฉพาะในสังคมไทยเนี่ยนะคะมีการระบุเป้าหมายเรื่องของคุณภาพชีวิตนะคะแล้วก็คุณค่าของผู้สูงอายุเนี่ยที่หลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ให้ผู้สูงอายุเนี่ยนะคะสามารถที่จะสร้างหลักประกันทางด้านรายได้นะคะช่วยสนับสนุนช่วยสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีสุขภาพร่างกายจิตใจสัมพันธภาพทางสังคมมีความมั่นคงในชีวิตนะคะมีชีวิตที่ดีแล้วก็มีความสุข ปัจจัยนะคะสำคัญที่จะช่วยให้ผู้สูงอายุนะคะดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่าจริงๆแล้วก็มีทั้งปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยภายในนะคะก็คือเรื่องของ ตัวผู้สูงอายุเองนะคะแล้วก็ปัจจัยภายนอกนะคะซึ่งปัจจัยภายในเนี่ยจะประกอบไปด้วยลักษณะทางกายภาพนะคะของตัว บุคคลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของส่วนสูงน้ำหนักนะคะความแข็งแรงสุขภาพร่างกายโดยรวมนะคะบุคลิกภาพอารมณ์ความรู้สึกนะคะในขณะที่ปัจจัยภายนอกที่ก็มีผลกับการมองเห็นคุณค่าในตัวเองของผู้สูงอายุเนี่ยก็ได้แก่เรื่องของปฏิสัมพันธ์นะคะกับผู้อื่นนะคะยิ่งผู้สูงอายุที่มีเพื่อนนะคะหรือว่าสามารถเข้าร่วมกิจกรรมร่วมปฏิสัมพันธ์กับสังคมได้อย่างมีความสุขเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยสนับสนุนนะคะการเห็นคุณค่าในตัวเองของผู้สูงอายุ ในเชิงของความหมายนะคะในแง่ของพฤติกรรมนะคะของบุคคลที่เห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยนะคะ จากการศึกษานะคะเราก็จะพบว่า มีผลนะคะต่อการ สภาพจิตใจแล้วก็การกระทำที่ผู้สูงอายุแสดงออกมานะคะไม่ว่าจะเป็นด้านความคิดนะคะหรือว่าด้านจิตใจนะคะ นอกจากนี้นะคะลักษณะของผู้สูงอายุที่จะมีความรู้สึกในการเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะจะเกิดขึ้นจากภายในก่อนนะคะแล้วก็ค่อยออกมาเป็นพฤติกรรมที่แสดงให้เห็นภายนอกนะคะตั้งแต่ความสามารถนะคะในการรับรู้นะคะตระหนักในศักยภาพของตัวเองนะคะมีจิตใจที่พร้อมรับฟังเปิดกว้างนะคะยอมรับความเป็นจริงนะคะรวมถึง ทัศนคตินะคะที่ดีนะคะต่อตัวเองแล้วก็ผู้อื่นนะคะโดยเฉพาะเรื่องของมุมมองหรือทัศนคติในประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมานะคะ นอกจากนี้ยังเกี่ยวข้องกับความเชื่อมั่นนะคะหรือว่าศรัทธาความเชื่อนะคะที่ผู้สูงอายุมีนะคะ รวมถึงนะคะคุณค่าหรือคุณธรรมนะคะหลักคิดเหล่านี้ค่ะก็จะมีผลต่อ ลักษณะการดำรงชีวิตนะคะอย่างมีคุณค่าของผู้สูงอายุ การดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่าของผู้สูงอายุเนี่ยนะคะโดยสรุปแล้วเนี่ยก็คือการที่ผู้สูงอายุเนี่ยนะคะจะต้องมีทั้งสุขภาพกายนะคะสุขภาพใจนะคะรวมถึงความสามารถในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมนะคะได้อย่างมีความสุข ประเด็นในเรื่องของเป้าหมายนะคะของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ มีหลายๆหน่วยงานนะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานทั้งในระดับนานาชาติแล้วก็ในระดับประเทศเนี่ยนะคะก็ให้ความ ให้ความหมายนะคะในเชิงของเป้าหมายของการพัฒนาคุณภาพชีวิตและคุณค่าของผู้สูงอายุไว้อย่างหลากหลายนะคะอาทิเช่นกรณีขององค์กร องค์การสหประชาชาตินะคะหรือว่า ยู เอ็น เนี่ยมองว่าการที่ผู้สูงอายุคนหนึ่งมีคุณภาพชีวิตและคุณคุณค่านะคะที่ดีเนี่ยนะคะนั่นหมายถึงว่าการที่ผู้สูงผู้สูงอายุท่านนั้นนะคะมีสุขภาพที่ดีนะคะมีสุขภาวะนะคะแล้วก็สามารถสร้างความมั่นใจนะคะว่าตัวเองสามารถอยู่ในสภาพแวดล้อมนะคะได้อย่างมีความสุขนะคะ โดยแบ่งองค์ประกอบออกเป็นห้าด้านนะคะก็คือด้านร่างกายด้านจิตใจนะคะด้านความสัมพันธ์นะคะหรือว่าสัมพันธภาพทางสังคมด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็ด้านความมั่นคงในชีวิตนะคะ ส่วนในมิติของคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะโดยเฉพาะในบริบทของผู้สูงอายุในสังคมไทยเนี่ยนะคะจริงๆแล้วลักษณะก็จะคล้ายนะคะกับที่องค์การสหประชาชาติว่าไว้ก็คือการที่ผู้สูงอายุมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะมีจิตใจนะคะที่มั่นคงเข้มแข็งนะคะ มีสภาพอารมณ์นะคะแล้วก็มี การกินดีอยู่ดีมีความสุขนะคะรวมถึงมีความมั่นคงในการดำเนินชีวิตนะคะแล้วก็มีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีนะคะสามารถใช้ชีวิตนะคะอยู่ได้นะคะแล้วก็อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างเหมาะสม นะคะ ในเชิงของ การพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะแล้วก็คุณค่าของผู้สูงอายุในโดยเฉพาะในบริบทของประเทศไทยเนี่ยมีลักษณะที่สำคัญดังนี้นะคะเรามองในแง่ของการสร้างหลักประกันทางรายได้นะคะผู้สูงอายุที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ยก็หมายถึงผู้สูงอายุที่สามารถที่จะจัดการนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของ การออมหรือมีความมั่นคงทางรายได้นะคะเพื่อจุนเจือหรือว่าดูแลตัวเองได้นะคะฉะนั้นการสร้างหลักประกันด้านรายได้เนี่ยถือเป็น เป้าหมายนะคะในการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่สำคัญของผู้สูงอายุนะคะ เรื่องที่สองก็คือเป็นเรื่องของการส่งเสริมและก็ขยายโอกาสในการทำงานการที่ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะหรือว่าเห็นมองเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยนั่นหมายความว่าผู้สูงอายุท่านนั้นนะคะสามารถที่จะอาจจะมีงานนะคะหรือว่ามีการเข้าร่วมนะคะกิจกรรมนะคะทางสังคมในลักษณะอาสาสมัครนะคะหรือว่าการช่วยเหลือนะคะถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ที่ตัวเองมีมาเนี่ยนะคะให้เป็นประโยชน์กับภาคส่วนอื่นๆนะคะ ประเด็นที่สามจะเป็นเรื่องของการสร้างแล้วก็พัฒนาระบบนะคะในการดูแลผู้สูงอายุระยะยาว ในที่นี้จะเป็นเรื่องของการสร้างกลไกในเชิงของทั้งนโยบาย แล้วก็ในเชิงของเอ่อเอ่อการปฏิบัตินะคะไม่ว่าจะเป็นความร่วมมือของภาคีเครือข่ายต่างๆ ทั้งในครอบครัวในชุมชน แล้วก็ในสังคมโดยรวมที่จะเข้ามาร่วมสนับสนุนนะคะแล้วก็ทำหน้าที่ในการดูแลผู้สูงอายุนะคะ ตรงนี้จะมีผลนะคะกับการให้การดูแลผู้สูงอายุในระยะยาวนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้นะคะทักษะหรือทัศนทัศนคตินะคะที่จะช่วยให้ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถดำรงชีวิตนะคะหรือว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดี เรื่องที่สี่นะคะจะเป็นเรื่องของการจัดสภาพแวดล้อมนะคะหรือว่าการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อนะคะแล้วก็อำนวยนะคะให้ผู้สูงอายุสามารถดำรงชีวิตได้อย่างปลอดภัยนะคะเหมาะสมนะคะซึ่งในที่นี้ก็จะเป็นเรื่องของการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยสำหรับการใช้ชีวิตนะคะของผู้สูงอายุรวมถึงนะคะการที่ผู้สูงอายุอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะคะได้อย่างมีความสุขด้วยนะคะ ประเด็นที่ห้านะคะจะเป็นเรื่องของการยกระดับหรือว่าสร้างขีดความสามารถนะคะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้สามารถที่จะช่วยเหลือนะคะดูแลผู้สูงอายุได้นะคะซึ่งในที่นี้จะเป็นเรื่องของการพัฒนาศักยภาพคนทำงานนะคะให้มีทั้งความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องรวมไปถึงมีกรอบคิดนะคะหรือแม้แต่เครื่องมือนะคะที่สามารถมาสนับสนุนนะคะการทำงานเพื่อให้สามารถที่จะดูแลคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุในท้องถิ่นได้นั่นเองนะคะ หัวข้อที่สามนะคะที่เป็นเรื่องของปัจจัยนะคะที่จะช่วยให้ผู้สูงอายุเนี่ยดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่าตามที่ได้อธิบายไปนะคะถ้านักศึกษายังยัง จำได้เนี่ยนะคะปัจจัยในที่นี้จะมีทั้งในส่วนปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกนะคะปัจจัยภายในก็จะเป็นเรื่องของ ทัศนคติมุมมองนะคะหรือว่าการที่ผู้สูงอายุมีความคิดความเห็นนะคะต่อตัวเองนะคะรวมถึงลักษณะทางกายภาพโดยทั่วไปอย่างเช่นเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะมีได้สัดส่วนนะคะ อาจจะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะหรือว่าถ้ามีเนี่ยก็สามารถที่จะดูแลนะคะแล้วก็จัดการปัญหาตรงนี้ได้นะคะในขณะที่ปัจจัยภายนอกเนี่ยนะคะก็จะเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมนะคะครอบครัวกลุ่มเพื่อนนะคะหรือว่าสังคมนะคะที่เข้ามามีผลนะคะต่อมุมมองการใช้ชีวิตของผู้สูงอายุนะคะเราก็จะเห็นได้ว่าปัจจัยภายนอกเนี่ยเกิดจากผู้อื่นนะคะในสังคมนะคะที่ส่งเสริมสนับสนุนรวมไปถึง การจะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ย เข้าใจนะคะหรือว่ามองเห็นนะคะคุณภาพชีวิต และก็คุณค่าของตัวเองที่ดีได้ฉะนั้นปัจจัยก็จะมีสองส่วนที่สำคัญนะคะที่จะทำให้ผู้สูงอายุคนหนึ่งเนี่ยดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่านะคะหรือว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีนั่นเองนะคะในขณะที่มีนักการศึกษานะคะอย่างอาจารย์สุรกุลเจนอบรมก็ได้อธิบายไว้นะคะว่านอกเหนือจากการมองปัจจัยแบบภายในภายนอกแล้วเนี่ยนะคะเราสามารถมองปัจจัยอีกอีกลักษณะหนึ่งได้ก็คือในเรื่องของการที่ผู้สูงอายุจะตัดสินใจเข้าร่วมกิจกรรมหรือเปล่านะคะซึ่งเป็นปัจจัยที่มีอิทธิพลนะคะต่อความพึงพอใจในการใช้ชีวิตของผู้สูงอายุ อาจารย์อธิบายว่ามีสามเรื่องก็คือเรื่องของปัจจัยส่วนบุคคลนะคะระดับการศึกษาความชอบความถนัดนะคะหรือแม้สุขภาพร่างกาย ปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจนะคะก็คือเรื่องของเงินเรื่องของ การเดินทางเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับสัมพันธภาพหรือว่าการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นนะคะสามปัจจัยนี้ค่ะจะมีอิทธิพลนะคะกับการที่ผู้สูงอายุจะตัดสินใจเข้าร่วมนะคะกิจกรรมทางสังคมนะคะหรือไม่ฉะนั้นเนี่ยเราจะพบว่าถ้าผู้สูงอายุมีความพร้อมนะคะทั้งในแง่ของความสัมพันธ์ที่ดีนะคะกับผู้อื่นนะคะความเข้าใจนะคะที่มีต่อตัวเองนะคะรวมถึงอาจจะเกี่ยวข้องกับปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจก็คือมีปัจจัยทรัพยากรหรือว่าเงินนะคะที่สามารถนำพาตัวเองนะคะเดินทางไปร่วมกิจกรรมได้เนี่ยนะคะสามปัจจัยเหล่านี้เนี่ยก็ ช่วยนะคะให้ผู้สูงอายุเข้าร่วมกิจกรรมแล้วก็อาจจะเกี่ยวโยงกับการที่ผู้สูงอายุมีความสุขนะคะในการดำรงชีวิต ในขณะเดียวกันเราก็พบว่ามีแนวทางนะคะในการส่งเสริมผู้สูงอายุนะคะให้สามารถสร้างคุณค่าในตัวเองได้ก็คือ ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะควรจะ ให้ความสำคัญกับการสร้างความเข้มแข็งทางด้านจิตใจของผู้สูงอายุนะคะคือ ให้ผู้สูงอายุมีความสุขนะคะแล้วก็ความสบายอกสบายใจนะคะ เรื่องที่สองก็คือเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพร่างกายนะคะต้องพยายามให้ผู้สูงอายุเนี่ยเห็นนะคะความสำคัญของการดูแลสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์นะคะการนอนหลับที่เพียงพอนะคะหรือการ ใส่ใจนะคะกับการดูแลเรื่องความปลอดภัยในชีวิตนะคะ การ แนวทางที่สามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการส่งเสริมกิจกรรมทางสังคมที่ต้องทำไมคะเกี่ยวข้องนะคะกับความสนใจหรือความต้องการที่แท้จริงของผู้สูงอายุด้วยนะคะผู้สูงอายุถึงจะตัดสินใจนะคะเข้ามามีส่วนร่วมกับกิจกรรมนั้นๆนะคะ ในตอนที่ สิบสองจุดสอง นะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการส่งเสริมนะคะ การดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่าของผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ ในตอนนี้เนี่ยนะคะก็มีจุดมุ่งหมายนะคะ หรือว่ามีวัตถุประสงค์อยู่ สาม ข้อนะคะ ก็คือเรื่องของการออกแบบกิจกรรมนะคะ การเสริมสร้างการดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่า เรื่องวัตถุประสงค์ที่สองเนี่ยนะคะ จะเป็นเรื่องของการอธิบายแนวทางในการส่งเสริมการดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่า แล้วก็วัตถุประสงค์ที่สามก็จะเป็นการนำเสนอนะคะ ตัวอย่างเนาะของวิธีการส่งเสริมการดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่า เรามาดูกันเลยนะคะ ในประเด็นของการออกแบบกิจกรรมนะคะ เพื่อเสริมสร้างการดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่าของผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ ส่วนสำคัญนะคะ น่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการที่เราจะต้องเปิดโอกาสนะคะ ให้ผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ ได้มีประสบการณ์ตรงนะคะ กับกิจกรรม ให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็เน้นการทำงานหรือว่าการมีส่วนร่วมนะคะ กับเพื่อนๆนะคะ หรือแม้แต่คนในวัยอื่นนะคะ เพื่อให้ผู้สูงอายุสามารถที่จะร่วมกิจกรรมนะคะ แล้วก็แสดงศักยภาพนะคะ ได้อย่างเต็มที่ แนวทางในการส่งเสริมการดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่าของผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ ก็มีหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการมองแนวทางที่เป็นทางการ ก็คือเป็นเรื่องของการจัดตั้งหน่วยงานนะคะ หรือมีระบบสนับสนุนนะคะ ในการดูแลผู้สูงอายุที่ชัดเจนนะคะ อย่างเช่นกรณีของชมรมผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะ หรือ เกี่ยวข้องนะคะกับการ สนับสนุนนะคะ ทรัพยากรเนาะหรือความรู้นะคะ ที่จะช่วยให้นะคะผู้สูงอายุสามารถที่จะทำความเข้าใจนะคะ เรื่องของการดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่า ส่วนวิธีการในการส่งเสริมการดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่าในของผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ ก็จะมีทั้งวิธีการนะคะ ที่ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐ หรือหน่วยงานภาคเอกชนเนี่ยนะคะใช้นะคะในการส่งเสริมการดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่า แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะพบว่าสามารถแบ่งออกได้เป็นลักษณะที่สำคัญดังนี้นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของอันแรกนะคะการมองการออกแบบกิจกรรมของผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ จะแบ่งกิจกรรมออกเป็นสามประเภทนะคะ ได้แก่นะคะ หนึ่งก็คือเป็นแบบ informal activity ก็คือเป็นกิจกรรมที่ไม่เป็นทางการนะคะ อย่างเช่น การมีประเพณีหรือมีช่วงเวลาที่ให้ผู้สูงอายุได้พบปะเพื่อนฝูงนะคะหรือร่วมกิจกรรมกับญาติพี่น้องนะคะ ในขณะที่อีกรูปแบบหนึ่งของกิจกรรมก็คือเป็นกิจกรรมที่เป็นทางการ หรือเป็นลักษณะของ formal activity ก็คือการที่จัดเป็นกิจกรรมขึ้นมาเลยนะคะ มีเจ้าภาพนะคะ มีเนื้อหาสาระนะคะ มีช่วงเวลานะคะ รวมถึงอาจจะมีการวัดและการประเมินผลนะคะที่เหมาะสม อีกลักษณะหนึ่งก็จะเป็นลักษณะของกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุเนี่ยนะคะได้ได้ ได้ทำคนเดียวในลักษณะ solidarity นะคะ activity นะคะซึ่งในที่นี้ก็คือเป็นกิจกรรมที่ผู้สูงอายุเลือกนะคะทำแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ตามความสนใจของตนเองนะคะอาจจะเป็นกิจกรรมภายในบ้านหรือว่าเป็นกิจกรรมที่ชุมชนหรือหน่วยงานเนี่ยจัดให้นะคะ ตัวอย่างกิจกรรมนะคะที่จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยนะคะก็อย่างเช่น กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาวัฒนธรรมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาสุขภาพอนามัยกิจกรรมด้านโภชนาการนะคะปัจจุบันนี้เนี่ยก็อาจจะให้ความสำคัญเยอะหน่อยกับกิจกรรมการส่งเสริมอาชีพนะคะแล้วก็รวมไปถึงกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุสามารถก้าวทันเทคโนโลยีนะคะในเชิงของการส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์นะคะจะเห็นว่ากิจกรรมลักษณะเหล่านี้เนี่ยนะคะยังคงมีความสำคัญนะคะกับการพัฒนาผู้สูงอายุนะคะที่เราควรจะใส่ใจนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นเรื่องของการ ขั้นตอนนะคะหรือว่ากระบวนการในการออกแบบกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยนะคะ โดยหลักๆแล้วเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองขั้นตอนนะคะขั้นตอนแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการ ลักษณะของการสร้างความเข้าใจหรือว่าการสื่อสารนะคะไปยังผู้สูงอายุนะคะให้เห็นว่ากิจกรรมเหล่านี้เนี่ยจะมี ความสำคัญอย่างไรกับตัวผู้สูงอายุนะคะและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการชวนนะคะให้ผู้สูงอายุเนี่ยเข้ามารับนะคะการเรียนรู้หรือการพัฒนาตัวเองนะคะก็จะแบ่งออกเป็นสองลักษณะนะคะ ส่วน ในการออกแบบกิจกรรมเหล่านี้นะคะก็จำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ผู้จัดเนี่ยจะต้องคำนึงถึงนะคะปัจจัยที่จะกระตุ้นนะคะแรงจูงใจในการเรียนรู้ของผู้สูงอายุด้วยนะคะไม่ว่าไม่ใช่ว่าผู้สูงอายุเข้ามาร่วมครั้งเดียวแล้วก็ไม่มาอีกเลยนะคะ ในการเสริมสร้างแรงจูงใจหรือว่าการมีส่วนร่วมในการเรียนรู้สำหรับผู้สูงอายุเนี่ยนะคะนักการศึกษาหรือว่าผู้จัดกิจกรรมเนี่ยควรจะคำนึงถึงเรื่องของความพอใจก็คือเป็นเรื่องของความรู้สึกสนุกนะคะสบายใจนะคะที่ได้เข้าร่วม เป็นกิจกรรมที่เสริมแรงบวกนะคะช่วยให้ผู้สูงอายุเนี่ยมี เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะแล้วก็อยากที่จะพัฒนาตัวเองรวมถึงเป็นกิจกรรมที่ให้ผู้สูงอายุได้เรียนรู้นะคะ การทำงานร่วมกับผู้อื่นหรือว่าการแลกเปลี่ยนมุมมองนะคะเนื่องจากว่าผู้สูงอายุเนี่ยจะต้องใช้ชีวิตนะคะจริงร่วมกับบุคคลที่หลากหลายฉะนั้นกิจกรรมในเชิงของการให้ทำงานร่วมกันเนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ เราจะพบว่าแนวทางในการส่งเสริมการดำรงชีวิตของผู้สูงอายุเนี่ยนะคะที่มี ทำให้ผู้สูงอายุมีคุณค่า มีหลากหลายแนวทางด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านการปรับตัวของผู้สูงอายุนะคะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเตรียมความพร้อมนะคะของคนก่อนเข้าสู่วัยผู้สูงอายุหรือเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการยกระดับนะคะการมีบทบาทหน้าที่สำหรับผู้สูงอายุนะคะ ในเรื่องของการส่งเสริมความเข้มแข็งเนี่ยค่ะก็มีหลากหลายนะคะ สิ่งสำคัญที่ควรจะเน้นย้ำก็คือเรื่องของทัศนคตินะคะมุมมองความรู้สึกดีต่อตัวเองนะคะที่เราควรจะต้องส่งเสริมให้เกิดขึ้นในตัวของผู้สูงอายุนะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพนะคะทางด้านร่างกายนะคะแล้วก็จิตใจนะคะ เรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการส่งเสริมกิจกรรมทางสังคมนะคะให้ผู้สูงอายุได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะกับคนหลากหลายวัยให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเป็นเรื่องของความมั่นคงนะคะทางด้านการดำเนินชีวิตหรือความมั่นคงทางเศรษฐกิจนะคะก็คือเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะการออมหรือแม้แต่เป็นการลงทุนนะคะ แล้วก็เรื่องที่สำคัญเลยก็คือว่านอกเหนือจากเนื้อหาสาระเหล่านั้นแล้วเนี่ยนะคะก็ควรเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้นะคะแล้วก็การพัฒนาคุณค่านะคะในตัวเองของผู้สูงอายุเพื่อให้สามารถยังใช้ศักยภาพนะคะของตัวเองเนี่ยในการที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็พัฒนาบุตรหลานนะคะได้ต่อไปอีกด้วยนะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องและก็มีความจำเป็นกับการดำเนินชีวิตของผู้สูงอายุอื่นๆเช่นเรื่องของกฎหมายนะคะ ตัวอย่างแนวทางนะคะในการส่งเสริมการดำรงชีวิตของผู้สูงอายุเนี่ยเราก็พบว่ามีหน่วยงานนะคะที่จัดกิจกรรมเพื่อผู้สูงอายุเยอะมากนะคะแต่ในหน่วยนี้เนี่ยนะคะได้ยกตัวอย่างนะคะของแนวทางในการส่งเสริมการดำรงชีวิตของผู้สูงอายุจากงานวิจัยนะคะของคุณเจรนัยทรงชัยกุลนะคะเมื่อปี สองห้าสี่หก ที่พูดถึงเรื่องของกิจกรรมนะคะการส่งเสริมการดำรงชีวิตของผู้สูงอายุในลักษณะจอหอรอก็คือมุ่งเน้นเจตคติมุ่งเน้นผู้ให้และมุ่งเน้นผู้รับนะคะในที่นี้หมายถึงนะคะการเสริมสร้างให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีเจตคติที่ดีต่อตัวเองนะคะจอนะคะหอเนี่ยก็คือว่าพยายามส่งเสริมมุ่งมั่นให้ผู้สูงอายุเนี่ยรู้จักที่จะเป็นผู้ให้ที่ดีอย่างต่อเนื่อง แล้วก็รอเนี่ยนะคะเป็นเรื่องของการพัฒนานะคะศักยภาพหรือว่าทักษะการปฏิบัติตนของผู้สูงอายุเนี่ยนะคะให้รู้จักเป็นผู้รับที่ดีอยู่เสมอด้วยนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะของแนวทางในการส่งเสริมนะคะคุณค่าของผู้สูงอายุนะคะส่วนเรื่องหลักการในการส่งเสริมการดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่าของผู้สูงอายุเนี่ยนะคะต้องขออนุญาตย้ำแบบเร็วๆนะคะนักศึกษาสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้นะคะจากหน่วยงานที่ รับผิดชอบการพัฒนาผู้สูงอายุเนี่ยนะคะโดยจากการวิเคราะห์เนี่ยเราพบว่าหลักการที่สำคัญเลยนะคะในการส่งเสริมการดำรงชีวิตนะคะอย่างมีคุณค่าของผู้สูงอายุเลยเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการทำอย่างสม่ำเสมอนะคะเน้นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้มีส่วนร่วมนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือพยายามให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้ร่วมกับคนหลายๆวัยนะคะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับอาชีพนะคะหรือเสริมรายได้เนี่ยนะคะก็เป็นกิจกรรมที่ผู้สูงอายุให้ความสำคัญมากนะคะรวมไปถึงการพัฒนาสุขภาพกายสุขภาพใจนะคะแล้วก็องค์ความรู้อื่นๆนะคะที่จำเป็นสำหรับผู้สูงอายุนะคะนอกจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของการอาศัยพื้นที่ในชุมชนนะคะให้เป็นประโยชน์ในการมาจัดกิจกรรมนะคะการพัฒนาผู้สูงอายุนะคะแล้วก็กิจกรรมเนี่ยควรมีความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่เป็นทางการกิจกรรมที่ไม่เป็นทางการนะคะทั้งการผ่านการศึกษาในระบบการศึกษานอกระบบแล้วก็การศึกษาตามอัธยาศัยนะคะก็จะพบว่าในการดำเนินงานเนี่ยนะคะเราจะแบ่งนะคะกลุ่มเป้าหมายเนี่ยได้ออกเป็นสองกลุ่มก็คือมุ่งเป้าไปที่การจัดกิจกรรมสำหรับผู้สูงอายุก็คือคนที่มีหกสิบคนที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปนะคะหรือเป็นการมุ่งเป้าไปที่การพัฒนาเพื่อการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่วัยผู้สูงอายุก็คือเป็นกลุ่มเป้าหมายที่มีอายุห้าสิบห้าปีหรือว่าต่ำกว่านั้นนะคะแล้วก็จนถึงหกสิบปีนะคะเพื่อให้สามารถมีความพร้อมนะคะในการเข้าสู่การเป็นผู้สูงอายุนะคะ โดยสรุปนะคะหลักการสำคัญเลยนะคะในการจัดกิจกรรม สำหรับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุเนี่ยนะคะก็ควรจะเป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะคะให้กับผู้สูงอายุการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะการสร้างความมั่นคงในการดำรงชีวิตนะคะแล้วก็การใช้ศักยภาพนะคะหรือว่าคุณค่านะคะรวมถึงประสบการณ์นะคะของผู้สูงอายุให้เป็นประโยชน์นะคะ ก็จะเห็นว่าเนื้อหานะคะของหน่วยที่สิบสองนะคะการดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่าของผู้สูงอายุนะคะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของชุดวิชา สองหกศูนย์ศูนย์หนึ่ง ธรรมชาติและพัฒนาการของผู้สูงอายุเนี่ยได้ อธิบายนะคะให้นักศึกษาเห็นภาพนะคะส่วนนักศึกษาคนไหนนะคะที่สนใจนะคะในเนื้อหา ส่วนไหนเนี่ยนะคะครูขออนุญาตว่าแนะนำพวกเราว่ามีแหล่งข้อมูลนะคะไม่ว่าจะเป็น หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาผู้สูงอายุเองนะคะอย่างกรณีของภาครัฐเนี่ยนะคะก็จะมีในส่วนของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยกระทรวงศึกษาธิการนะคะหรือว่ากระทรวงพัฒนา สังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะพม.ที่เรารู้จักกันในชื่อย่อเนี่ยนะคะซึ่งหน่วยงานเหล่านี้เนี่ยนะคะจะมีฐานข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมนะคะที่ใช้ในการพัฒนาผู้สูงอายุนะคะซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์กับนักศึกษานะคะในการที่จะหาข้อมูลแล้วก็สืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณค่าของผู้สูงอายุนะคะสำหรับวันนี้ครูต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ